สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่พบกับผมคนอินดี้ 2021 นะครับ วันนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับ เลขจันผานะครับ ตามกันอีกนะครับ หลังจากที่งวดที่แล้วก็มีคนได้เลขจากต้นจันผาไปนะครับ ซื้อถูก 22 นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาตามเลขกันต่อนะครับ มีใครเห็นเป็นเลขอันใดก็บอกกันบ้างนะครับ เผื่อดวงตาของใครอาจจะดีกว่ากันนะครับ เพราะบางคนก็เห็นเลขไม่เหมือนกันนะครับ เอาไปซื้อถูกอยู่คนเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาด้วยนะครับ ว่าใครจะถูกนะครับ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องงมงายครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ เพราะคนเรามีสิทธิ์ที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะเห็น ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ มาครับ มาส่องตัวเลขจันผากันครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็มารับชมกันนะครับเพื่อนๆ ตาดีได้นะครับ ตาร้ายก็ร่วงครับ นี่แหละครับ ก็มาชมกันนะครับ ผมก็จะไม่พูดเยอะแล้วครับ ก็ใช้สมาธิในการดูตัวเลขกันไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ เห็นเลขอะไรกันบ้างหรือเปล่าครับ ก็ทักมาบอกกันได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะครับ ก็พอเห็นเลขอยู่ครับ มาครับ มาครับ มาตามกันครับ เพื่อเราจะมีดวงร่วมกันนะครับ เพราะผมก็ทำคลิปจันผามาเพื่อแบ่งปันกันนะครับ เราก็จะได้ถูกไปด้วยกันนะครับ บุญนำพาวาสนาเสริมส่ง ขอให้เราได้มีโชคลาภร่วมกันนะครับ นี่นะครับก็มาชมกันครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนอินดี้ 2021 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ จันผาให้โชคนะครับ อย่าลืมครับ เข้ามาส่องกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ